โอ้โห โอ้โห โอ้ อยู่บ่มึงอยู่บ่มึง อยู่บ่ อยู่บ่ อยู่บ่มึงบ้านะ อยู่บ่ กินเหยื่อกูไปสองตัวแล้ว ใส่ละ โอ้โหอยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ อยู่ โอ้ย อะไรวะ โอ้ อะไรวะ ยังอยู่ โอ้ย เอาอะไรวะ งานเขาแหละ โอ้ย เดี๋ยวนี้ เด็ดเด็ดเด็ด เออ มา มา เอา ขาเงียไปกิน ตูมเดียวเลย มันเอาขาเงียผมไปกินสองตัวแล้ว โอ้ย โอเค โอ้ย นะครับ ชะโด <laughs> นะฮะ นะครับ ชะโดครับ นี่ว่า วัดสามอยู่ปุ๊บ ไปแปะสามโล นะ ทะลุกะโหลกเลย โอ้ ผมล่ะเอาสองรอบล่ะตัวนี้ เอาเหยื่อผมไปกินสองรอบล่ะ เอาเหยื่อผมไปกินสอง ตีนเตะผมขาขาดนั่นมันเนี่ยสองตัวโอ้ย บอกแล้วบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เจอเจอรี่เข้าไปเบ็ดหกโอ้ยปลายเสียเลย ทะลุซ่านดังทะลุกระโหลกเลยตัวนี้ อืม เบ็ดง่าง ดีที่มันทะลุ ตัวงัดอย่างเดียวเลย ยานลงไปพัน อ่ะ ตัวขึ้นมาได้สำเร็จครับ เจอกันตัวต่อไป